วันนี้จะพามาดูระบบมินิสปริงเกอร์นะครับ เราใช้เป็นหัว 180 องศานะครับ ใช้ 300 หัวนะครับ
มาแล้วครับวันนี้เกษตรวันหยุดภานุจะพามาทำระบบมินิสปริงเกอร์แบบง่ายๆนะครับหลังจากที่เราวางท่อ PE เสร็จแล้วเราก็จะเจาะแล้วก็ใส่หัวมินิสปริงเกอร์แบบง่ายๆแบบนี้ทุกหลุมที่เราปลูกอ้อยนะครับหัวมินิสปริงเกอร์ก็มีอยู่หลายรุ่นนะครับแต่วันนี้เกษตรวันหยุดภานุเลือกใช้หัวมินิสปริงเกอร์180 องศาฉีดพ่นเฉพาะหลุมที่เราปลูกป้องกันหญ้าเกิดนะครับวันนี้เราก็จะวางระบบน้ำแปลงอ้อยคั้นน้ำนะครับเราปลูกแบบหลุมนะครับผ่อนเบาผ่อนแรงระบบน้ำก็จะใช้วาล์วในการเปิดปิดผ่อนน้ำว่าจะเอาแรงเอาค่อยแค่ไหนเราก็สามารถปรับได้แปลงอ้อยแปลงใหม่ของเราเป็นแปลงอ้อยสุพรรณบุรี 50 นะครับปลูกแบบหลุม 300 หลุมใส่หัวมินิสปริงเกอร์ 300 หัวนะครับเราก็ผ่อนเบาผ่อนแรงได้แบบนี้เลยนะครับการทำเกษตรปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องน้ำนะครับพืชสามารถขาดปุ๋ยได้แต่ขาดน้ำไม่ได้นะครับดูระบบส่งน้ำของเราก็จะส่งจากสระน้ำนะครับใช้ท่อ 2 นิ้วดูดขึ้นมาเข้าไปในแปลงนะครับแล้วก็ปล่อยเข้าไป ตามร่องโดยสาย PE นะครับซอยเข้าไปในร่องวันนี้เราใช้เป็นเครื่องสูบน้ำนะครับก็คือสามารถเร่งเครื่องเพื่อเบาน้ำเพิ่มกำลังน้ำได้การเร่งคันเร่งในเครื่องสูบน้ำนะครับการน้ำเบาน้ำแรงก็เร่งได้เลยนะครับส่งน้ำขึ้นไปด้านบนนะครับแปลงนี้ประมาณ 3 ไร่นะครับความยาวแต่ละเส้นก็ประมาณ 60 เมตรเป็นแถวละ 30 หลุมนะครับ แถวพอดีก็จะได้เป็น 300 หลุมส่วนการปรุงดินของเราก็จะใช้เป็นถ่านนะครับถ่านไบโอชาที่เราเผาเองนะครับเป็นถ่านที่ใช้ความร้อนสูงสามารถกักเก็บความชื้นแล้วก็ ช่วยตรึงไนโตรเจนในอากาศลงในหลุมอ้อยของเรานะครับเป็นถ่านบำรุงดินนะครับเพราะดินเราเป็นดินใหม่นะครับดินถมใหม่ยังไม่มีแร่ธาตุสารอาหารอะไรเราก็ต้องมาปรุงดินช่วยในการทำเกษตรแปลงนี้เป็นแปลงอ้อยแปลงใหม่ของเราเป็นแปลงเกษตรอินทรีย์นะครับเราจะใช้อ้อยสุพรรณบุรี 50 เพื่อที่จะเอามาคั้นน้ำแล้วก็ทำเป็นน้ำตาลโบราณให้กับเพื่อนๆที่สนใจเพื่อสุขภาพเราใส่ใจทุกขั้นตอนในการผลิตนะครับวันนี้พามาทำระบบน้ำมินิสปริงเกอร์เพื่อที่จะเพิ่มผลผลิตและก็ควบคุมคุณภาพให้อ้อยเราได้ผลผลิตดี ฝากเพื่อนๆติดตามเป็นกำลังใจให้เกษตรวันหยุดภานุด้วยนะครับสำหรับแปลงนี้เป็นแปลงอ้อยที่ติดถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นก่อนเข้าอุดร 20 กิโลนะครับท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาถนนมิตรภาพอุดรขอนแก่นก็สามารถแวะชิมน้ำอ้อยคั้นสดของเราได้นะครับอ้อยแปลงนี้เราก็จะรวบรวมอ้อยหลายสายพันธุ์นะครับเพื่อที่จะเป็นแปลงสาธิต และเป็นการเรียนรู้ในการปลูกอ้อยให้กับผู้สนใจมีรายได้เสริมเรื่องอ้อยคั้นน้ำนะครับเราทำแบบครบวงจรให้คำปรึกษาทุกอย่างเกี่ยวกับการทำอ้อยคั้นน้ำรอติดตามชมว่าอ้อยเราจะสวยงามแค่ไหนนะครับ